ว่ามันมูลค่ามหาศาลขนาดไหน ถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
ถ่ายวิดีโออยู่
มีแมงสอนมาต่อนี่ต่อ ต่อมีแมงสอนมาต่อ ของต่อมีแมงสอนมาลูก
น้ำมันออกจากที่ของเราแล้วมันไหลไปที่คนอื่นใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เป็นตาน้ำเลยใช่ไหม
ใช่เป็นตาน้ำ
อ๋อ เพราะว่าน้ำไม่มีจากที่อื่นแล้ว
ถ้าถ้าเรา จะอันนั้นเราต้องสูบออกแล้วก็ทำดีๆ เอาซีเมนต์ลงว่างกึบ ความหมองมันพูดขึ้นมานะ
เออ ให้มันเป็นป่องเลย
ใช่
เออ
ซื้อปลอกมาใส่ซุปลง
เออเออเออ
ซุปปากทอมันมันก็สิไหลขึ้นมานะ ครับ
เห็นว่าอยู่ใกล้ๆนี่โลกสาย
เนี่ยเอาซื้อเอาลงทุนซื้อปลอกให้เรา
อืม
มาลง มันก็จะขึ้นมา เป็นปลาแล้วน้ำมันก็กินกับใส่ได้ไง
อืม
อืมนั่นแหละให้เป็นหมองอาบหมองย่างอะไร
อืม เพราะว่าน้ำที่ออกมาเป็นน้ำที่สะอาด
หมอง ใช่
เออแต่ว่าพอมาข้างนอกแล้วมันรวมกับน้ำพวกนี้ก็เลยสกปรกใช่ไหม
ใช่
ควายเล่นอะไรเล่นใช่ไหมสารพัด
เออ
อ๋อ
ที่จริงมันเป็นคันนะตรงนั้นน่ะเป็นเป็นคันกั้นนะตรงที่ต่อ
เออ
มันเป็นสระอีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้มันเป็นหนองเป็นห้วย
อืม
ทางนั้นมันเป็นสระเก่านะตรงนี้ยาวมาถึงนี่
อืม
มันเป็นสระเก่า
ที่ที่ยาวไปถึงไหนสุดคลองนี่ไหม
ก็คลองนี่แหละกั้นอันนั้นของลุงจิต
ตรงไหน
ฝั่งโน้นใช่ เขาก็ดึก
อันนี้ของเราถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่น้องนี่แหละ น้องนี่กั้นกั้นแดน
ไม่ไม่ฝั่งนู้นถึงต้นกล้วยนี่ไหม
ก็น้องนี่แหละกั้นแดน
น้องนี่กันแดนหมายถึงว่าของเราไปจนถึงต้นกล้วยต้นนั้นเลย
ไม่รู้น่าจะถึงแค่นี้มั้ง
หรือว่าแค่ตรงนี้ตัดตรงนี้
แค่ตรงกลางนั่นแหละใช้ได้ทั้งสองคน
อ๋อ
เพราะพี่น้องกัน
เขต อ๋อเขาเป็นพี่น้องกัน
ก็ลุงจิตก็ที่ขับรถวีโก้ไง
เขาเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องของตาจาน
เป็นพี่ชาย
อ๋อพี่ชาย ไม่ถ้าเราถ้าเราจะขุดตรงเนี้ย มันเป็นที่ของเราใช่ไหม เราขุด
ใช่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ของเรา
เนี่ย กะว่าจะขุด ขุดตรงนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยอ้อมไม้ไผ่ตรงเนี้ย
อ๋อ อันนี้ของเราเราฝั่งนี้เนี่ย ใช่ทำคัน ตรงนั้นก็ขอทำคันขึ้น
ตรงเขาทำคันขึ้นใช่ไหม
อืม
เออ
พี่น้องขอกันได้
คือต้องการแหล่งน้ำให้มันใหญ่จริงๆแล้วก็สามารถเปิดขึ้นไปรถพวกนี้ได้ชุ่มตลอดทั้งปีเลย พื้นที่ที่มีตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นน้ำพุขึ้นเลยแบบเลย จะเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้ ลอง ถ้าลองมีเงินลองขุดดูไรหมดเรื่องมันกัดตีนขั้นแน่นะคนแถเปื่อยด้วย ที่เออที่หนาระวังตกเด้เลิกด้วยนะ
ลึกที่ไหนยังมองเห็นพื้นอยู่เลย
ลึกอยู่ลึกสองเมตร
สองเมตรอาจจะตรงกลางก็ได้แต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ลึกอาจจะเป็นแถวนู้นก็ได้ แต่ไม่เห็นลึกนะ
ตรงนั้นลึกตรงที่ท่อลึกมันเป็นก้น
เออ
ตรงนี้เป็นนาเก่าน่าจะไม่ลึกแต่มันลึกมันสูบน้ำตัวมัน
เออมันอาจจะเป็นเพราะมันซุด
อืม